สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสายชั้นป ห้า นะครับ เราก็พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละสองครั้งในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ ยี่สิบห้า ของภาคเรียนที่สองเรากำลังอยู่ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยของเรานะครับเราก็ได้ความรู้ไปหลายภาคแล้วนะครับทั้งภาคเหนือนะครับภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในชั่วโมงนี้นะครับถึงคิวของภาคตะวันออกกันบ้างนะครับภาคตะวันออกเป็นภาคที่อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยของเรานะครับนักเรียนพอจะนึก ชื่อจังหวัดออกไหมครับว่า มันมี จังหวัดอะไรบ้าง นะครับถ้าเกิดนักเรียนยังนึกไม่ออกนะนักเรียนเคยได้ยินเมืองพัทยาไหมครับนะเมืองพัทยาเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะอันดับนะต้นๆของประเทศไทยเลยซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย รู้จักกันดีแล้วก็ถ้าใครมาประเทศไทยเนี่ยจนแทบจะมีคำกล่าวว่าถ้าไม่ได้ไปพัทยานี่มาไม่ถึงกรุงเทพมาไม่ถึงประเทศไทยนะครับ ขนาดนั้นเลยเพราะว่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับซึ่ง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยบางคนก็มีเวลามาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจำกัดนะ สามถึงห้า วัน บางคนอยู่เป็นสิบวันบางคนอยู่เป็นเดือนนะครับบางคนอยู่กันเป็นปีเลยก็มีนะครับซึ่ง จังหวัดที่นะเขาจะนึกออกเป็นอันดับต้นๆถ้ามีเวลาน้อยๆเนี่ยก็จะไปพัทยาแล้วพัทยามันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอะไรนักเรียน พอจะรู้ไหมครับนะพัทยาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ชื่อจังหวัดแต่มันเป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี ดังนั้น การที่เรามีความรู้นะครับในเรื่องของภูมิศาสตร์ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ จะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่มีความรอบรู้และลักษณะทางกายภาพนะครับทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวนะ เอื้อนะครับให้คนต่างๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในดินแดนตรงนั้นเนี่ย ประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรานะครับมาทบทวนเรื่องจุดประสงค์การเรียนรู้กันเสียก่อน ว่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับยังเป็น เรื่องเดิม สืบค้นและอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพในภูมิภาคของตนด้วยแผนที่และรูปถ่าย อย่างเช่นแผนที่ประเทศไทยนะครับแสดงลักษณะทางกายภาพรูปนี้ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราเนี่ยนะให้ชี้เนี่ยนักเรียนพอจะชี้ได้ไหมครับว่า ภาค ตะวันออกเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนในแผนที่ อ้าวให้เวลานักเรียนอลองหาดูสิครับลองหาเลือกดูสิว่าภาคตะวันออกอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับอ้าวถ้านักเรียนเลือกได้แล้วเดี๋ยวคุณครูเฉลยอยู่ตรงนี้ครับนะบริเวณนี้คือภาคตะวันออกนะครับตรงนี้คือจังหวัด สมุทรสงครามจุดแดงๆตรงนี้คือกรุงเทพ ดังนั้นจะเห็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขามาเที่ยวก็อยากจะมาไหว้วัดพระแก้วนะครับอาจจะเดินทางมาชม ตลาดน้ำอัมพวาที่บ้านเรา แล้วก็นะครับ ล่องไปเที่ยวที่ชลบุรี นะก็จะมีทั้งทะเลทั้งภูเขานะครับครบเลยนะทำให้สามารถท่องเที่ยวได้ส่วนใครนะที่ พอจะมีเวลาเหลือก็อาจจะขึ้นเหนือหรือไม่ก็ไปทะเลทางภาคใต้นะครับแถวกระบี่แถวพังงาแถวภูเก็ต อะไรประมาณนี้ การที่เรามีความรู้มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีความรอบรู้อ้าวดังนั้นเมื่อเราอยากจะมีความรอบรู้หยิบหนังสือนักเรียนขึ้นมาครับ หนังสือเล่มนี้เลยนะครับที่คุณครูแจกให้นะครับ ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับนะ แล้วก็เปิดหนังสือครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าไล่ไปเพราะมันเป็นเรื่องของภาคตะวันออกนะครับเดี๋ยวเรานะเปิดรอไว้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีความรู้นะครับความรู้อาจจะเกิดจากในหนังสือก็ได้จากการไปค้นคว้านะภายนอกก็ได้นะครับนี่ก็นะแนะนำสื่อนะครับส่วนจะค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับด้วยนะได้เหมือนกันนะครับเพราะเราเรียนที่บ้านนะเรามีโอกาสเรามีเครื่องมือนะครับเครื่องมือโทรศัพท์ของเรานะครับหรือบางคนใช้โน้ตบุ๊กที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตก็นะสามารถ search หาข้อมูลได้ นะครับ มาดูคำถามในชั่วโมงนี้นะครับจะมีความละม้ายคล้ายกับใน บทเรียนนะครับในชั่วโมงก่อน ในภาคเหนือนะครับเราก็ต้องบอกให้ได้ว่ามีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดภาคกลางมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใด ดังนั้นในชั่วโมงนี้นะครับหยิบสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนหัวกระดาษว่าแบบฝึกหัดภาคเรียนที่สองชั่วโมงที่ยี่สิบห้าแล้วก็ลอกโจทย์ข้อหนึ่ง ภาคตะวันออกของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใด เดี๋ยวก็จะมีสไลด์ให้นะครับนักเรียนก็ หรือจะดูในหนังสือแล้วตอบเลยก็ได้นะครับเสร็จแล้วขีดเส้นใต้เมื่อจบข้อนะครับ แล้วก็ตอบข้อสองจงบอกชื่อสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดในภาคตะวันออกที่นักเรียนรู้จัก อย่างน้อยสามแห่งเออ ทะเลตะวันออกเป็นทะเลที่สวยงามนะครับเต็มไปด้วย ธรรมชาติที่ ทรายหาดทรายที่ขาวสะอาดนะเหมาะแก่การไปท่องเที่ยวนะจังหวัดในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับที่ ติดกับทะเลเนี่ยก็มีตั้งแต่ชลบุรีมีระยองมีจันทบุรีไปถึงตราดเลยนะครับแล้วก็มีเกาะแก่งนะ นะน้อยใหญ่เนี่ยนะครับนะจำนวนมากทั้งที่มีชื่อเสียงนะติดอันดับแล้วก็นะ นักท่องเที่ยวรู้กันเฉพาะกลุ่มก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนรู้จักนะลองนะเขียนตอบครูมาสักสามแห่งมากกว่านั้นได้ยิ่งดีแสดงว่าเรามีความรอบรู้นะครับอ้าวนี่คือภาระงานไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ความรู้ในภาคตะวันออกกันเลยนะครับ มาดูก่อนว่าลักษณะทางกายภาพนะครับภาพนี้ให้ดูหลายต่อหลายครั้งเลยก็จะมีคำตอบของแต่ละภูมิภาคนะครับทบทวนภาคเหนือก็จะเป็นภูเขาสูงสลับกับหุบเขาแล้วก็จะมีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็กนะครับ ส่วนภาคกลางก็เป็นอะไรล่ะก็เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับ ภาคตะวันตกเป็นอย่างไรภาคใต้เป็นอย่างไร นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอย่างไรนะก็คงจะตอบได้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เรามาว่ากันที่ภาคตะวันออกเห็นไหมครับภาคตะวันออก เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและที่ราบชายฝั่งทะเลนะครูก็เลยถามนักเรียนเกี่ยวข้องกับนะทะเลนะครับใน หกภาคของประเทศไทยของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองภาคที่ไม่ติดทะเลนักเรียนตอบครูได้ไหมครับว่าภาคอะไรที่ไม่ติดทะเล นะครับ ภาคอะไรบ้างครับอ่าอันแรกแน่ๆเลยก็คือภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยไม่ได้ติดทะเลเพราะว่ามีแผ่นดินของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับทั้งประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศลาวเนี่ยนะครับนะโอบล้อมอยู่ก็เลยไม่ได้นะครับนะติดทะเลภาคที่สองที่ไม่ติดทะเลก็คือภาค นะตะวันออกเฉียงเหนือภาคนี้ไม่ติดทะเลนะครับถามว่าภาคกลางติดทะเลไหมครับ เรียนภาคกลางไปแล้วภาคกลางติดทะเลไหมครับคำตอบก็คือภาคกลางติดทะเลครับติดที่ไหนครับก็คือที่บ้านเรานี่ไงสมุทรสงครามสมุทรสาครนะสมุทรปราการกรุงเทพก็ติดครับนะเขาเรียกมีทะเลบางขุนเทียนนะอยู่ที่กรุงเทพนะครับแต่ทะเลพวกนี้จะเป็นทะเลโคลนนะครับก็ถือว่าเป็นทะเลเหมือนกันนะนะครับดังนั้นภาคตะวันตกนะครับภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ติดทะเลนะอย่างน้อยเห็นไหมเราดูเครื่องมือเป็นเราก็เกิดความรู้ได้ นะ มารู้จักกับภาคตะวันออกกันเลยนะครับนะ ก็เหมือนกับในหนังสือนั่นแหละนะครับดูที่ไหนชัดก็ดูที่นั่นนะครับในหนังสือถ้าชัดกว่านะบางคนใช้โทรศัพท์นะบางคนก็น่าสงสารมากเลยโทรศัพท์หน้าจอแตกอีกต่างหากนะก็ ก็เรียนได้นะครับก็ฟังไปเป็นหลักแล้วก็ใช้เครื่องมือของเรานะใช้หนังสือของเราประกอบนะครับเราก็จะเห็นว่าลักษณะนะครับของ ภาคตะวันออกของประเทศไทยเนี่ยนะครับ อยู่ติดกับ นะอยู่ติดต่อเนื่องกับ ภาค อีสานนะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่มันมีแนวทิวเขาเนี่ยที่ชื่อว่าสันกำแพงมันเป็นเหมือนสันเหมือนกำแพงนะที่คอยแบ่งกั้นภาคนะครับภาคสองภาคนี้ออกจากกันมันก็เลยมีภาคตะวันออกกับตะวันออกเฉียงเหนือเพราะมีแนวทิวเขาเนี่ยมาขวางกั้นอยู่นะและแผ่นดินเนี่ยของตรงจังหวัดสระแก้วตรงนี้นะครับกับแผ่นดินของจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณแถวเนี้ยนะมันเหมือนเป็นแผ่นดินที่นะครับยกกันนะซ้อนกันอยู่นะครับซึ่งแผ่นดินของสระแก้วเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่านะส่วนแผ่นดินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมันจะถูกยกขึ้นไปนะจึงเรียกว่าเป็นแผ่นดินของแห่งที่ราบสูงนะดังนั้นลักษณะนะครับ ของภูมิประเทศในข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามีทิวเขาที่สูงอยู่ตรงกลาง มีเนินเขาที่ดอนและที่ราบอยู่โดยรอบ บางส่วนเป็นที่ราบสลับกับเนินเขาคล้ายลูกฟูกลาดลงสู่ อ่าวไทยแปลว่าอะไร นะเขาก็บอกว่ามีแนวทิวเขาสูงอยู่ตรงกลางก็คือเนี่ยนะครับแนวทิวเขาที่ชื่อว่าจันทบุรีเนี่ยมันอยู่ตรงกลางของภาคนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีนะที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลเนี่ยนะครับแล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยทอดตัวเนี่ยนะครับออกสู่ทะเลนะครับดังนั้นลักษณะของภูมิประเทศนะครับของภาคตะวันออกเนี่ยถ้าสรุปก็คือเป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลแล้วก็ที่ราบระหว่างภูเขานะครับลักษณะภูมิอากาศนะครับเป็นแบบร้อนชื้นสลับกับแล้งตอนล่างของภาคเนี่ยได้รับอิทธิพลจากทะเลมาก นะครับ <coughs> โทษทีครับตอนล่างของภาคก็คือบริเวณนี้นะครับได้รับอิทธิพลเพราะว่าติดกับทะเลนะครับมีเกาะสีชังเกาะล้านนะครับเกาะเสม็ดเคยยินไหมครับนะที่นะ ใครไปก็ต้องทุกลายนะครับประมาณนั้นนี่คือคำพูดเล่นๆนะครับล้อเล่นกันนะไม่ได้จริงจังอะไรมากมายเอามาว่ากันเรื่องของเราดีกว่านะครับลักษณะภูมิอากาศนะครับเป็นแบบร้อนชื้นสลับกับแล้งนะตอนล่างของภาคเนี่ยได้รับอิทธิพลจากทะเลมากนะมีอากาศมีความชุ่มชื้นสูงนะครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับก็นะประกอบไปด้วยสามฤดูก็คือร้อนฝนหนาวนะครับซึ่งใน นะ จังหวัดตราดนะครับนะก็จะเป็นจังหวัดที่มีนะปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับนะตกเนี่ยจันทร์ตราดเนี่ยนะระยองเนี่ยตกมากเลยนะแล้วมันก็จะมีพืชอยู่ นะที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือทุเรียนนะทุเรียนเป็นพืชที่ชอบน้ำมากๆนะครับดังนั้นเงาะทุเรียนมังคุดเนี่ยก็เลยนะ เกิดมากอยู่ในนะแถบภาคตะวันออกเป็นผลไม้นะครับเป็นเมืองแห่งผลไม้เลยนะเพราะว่านะได้รับอิทธิพลนะครับจากนะลม นะครับที่หอบความชื้นเข้ามาเนี่ยทำให้นะบริเวณนะนี้เหมาะสมแก่การปลูกพืช นะครับโดยเฉพาะผลไม้ต่างๆนะนี่ก็คือการตั้งอยู่ของลักษณะภูมินะครับประเทศทรัพยากรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นดินร่วนที่เกิดจากการผุกร่อน บริเวณทิวเขาสูงจะเป็นนะภาคที่เป็นแหล่งต้นน้ำนะสายสำคัญสายสั้นๆต่างๆนะครับนะแล้วก็จะมีแร่ธาตุเช่นทรายแก้วทรายแก้วก็คือทรายนะเนื้อสีขาวนะครับเนื้อละเอียดที่นะครับเอามาถลุงนะครับเอามาหลอมเป็น แก้วนะครับเป็นกระจกนั่นเองนะครับ ลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากร นะครับที่สำคัญในภูมิภาคเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราดูในแผนที่อันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่านะมีลักษณะทางกายภาพที่หลากหลายทั้งภูเขานะ ทั้งพื้นที่ราบนะที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับภูเขานักเรียนเคยได้ยินชื่อเขาคิชกูฏไหมครับนักเรียนเคยไปไหมครับบนยอดเขาคิชกูฏถ้าใครเคยไปเนี่ยนะ ก็จะเห็นว่าบนนั้นมีรอยพระพุทธบาทนะครับนะขนาดใหญ่เลยถึงสามรอยเนี่ยนะอยู่บนหน้าผาซึ่งใครจะไปเนี่ยนะต้องนั่งรถโฟร์วีลขึ้นไปนะของชาวบ้านเนี่ยนะครับรถธรรมดาวิ่งขึ้นไปไม่ได้ครับเพราะว่าสูงชันมากนะครับแล้วไปแล้วก็ไปไม่ถึงก็ต้องไปเดินด้วยเท้าอีกนะครับนะถ้าใครไม่มีความนะมุ่งมั่นตั้งใจหรือร่างกายไม่แข็งแรงพอนี่ไปลำบากนะครับครูก๊อฟเคยไปเนี่ยนะต้อง เดินทางไปเนี่ยนะกว่าที่จะไปก็หลายชั่วโมงนะแล้วก็ต้องไปต่อแถวนะไปซื้อตั๋วนะกว่าจะได้ขึ้นไปเที่ยงคืนนะครับกว่าจะลงมาก็นู่นแหละนะครับ เกือบเกือบเช้านะครับดังนั้นเนี่ยนะก็นะเป็นความทรงจำที่ดีนะครับถ้ามีโอกาสในวันข้างหน้านักเรียนก็ลองไปนะครับแล้วก็มีเกาะแก่งต่างๆนะครับนักเรียนก็นะมีโอกาสก็ลองไปนะครับ ชมความงามของธรรมชาติ เอามาดูบ้างนะครับนี่สถานที่แห่งแรกที่อยากให้รู้จักก็คือละลุละลุเนี่ยนะครับอยู่ในจังหวัดสระแก้วเกิดจากดินที่ผุกร่อนน้ำฝนมันก็เลยกัดเซาะนะครับส่วนที่มันแข็งอยู่ก็ตั้งเป็นเสาเป็นแท่งนะครับส่วนที่มันนะอ่อนกว่าก็จะถูกกัดเซาะไปมันก็จะเป็นภาพที่นะครับแปลกตาดีนะครับแล้วก็จะมีที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยแก่งหินเพลิงเนี่ยนะครับก็ เป็นแก่งหินนะครับซึ่งเขาไป ล่องเรือนะครับแพยางกันนะครับเรือยางกันพายกันนะครับเรือนะต่างๆนะซึ่งก็มันเป็นการท่องเที่ยวนะครับอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการนะ เชิงประชนภัยนะครับแต่ก็อยู่ในนะความควบคุมของนะเจ้าหน้าที่นะครับนะชาวบ้านนะครับที่เขามีความรู้ก็จะปลอดภัย นะ มีนะครับนะ จันทบุรีก็มีนะครับมีถนนนะเขาสร้างถนนเรียบเลยเราอาจจะเคยเห็นในโฆษณาในมิวสิกวิดีโอนะครับที่สวยงามนะก็นะสามารถที่จะนะครับนะเห็นทะเลที่สวยงามได้นะครับนะมีเกาะช้างนะครับเกาะช้างเป็นเกาะที่มีขนาดนะครับใหญ่นะครับนะ ซึ่งนะครับบนเกาะเนี่ยก็นะมีถนนนะครับมีคนไปท่องเที่ยวกันนะครับก็นะมีเรือเฟอร์รี่นะครับสำหรับนะ รับส่งนักท่องเที่ยวเอารถขึ้นไปได้ด้วยนะครับไปนะไปล่องกันไปขับกันนะครับอยู่บนเกาะช้างก็เป็นเกาะที่มีความสวยงามมีหาดเยอะแยะมากมายนะนักเรียนก็สามารถนะเอาสถานที่พวกนี้เอามาตอบครูได้นะครับแต่คำถามครูคือสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลนะครับดังนั้นเนี่ยนะชื่อหาดนะครับก็ถือว่าเป็นทะเลเหมือนกันชื่อเกาะก็เป็นนะครับ สิ่งต่างๆเหมือนกันแล้วก็ยังมีอย่างเช่นเกาะกูด นะเกาะกูดอยู่ตรงนี้นะครับเกาะกูดอยู่จังหวัดตราดนะครับก็เป็นนะครับเกาะนะที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เหมือนกันแล้วก็มีประวัติศาสตร์นะครับนะ ที่น่าสนใจนะครับนี่ก็คือสถานที่นะครับมาดูลักษณะการตั้งถิ่นฐานกันบ้างนะครับในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับนะการตั้งถิ่นฐานก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ราบที่ต่อเนื่องกับชายฝั่งทะเลดังนั้นกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับนะครับบริเวณที่เป็นชายฝั่งทะเลส่วนที่อยู่ตอนในของนะภาคก็นะครับก็จะมีการปลูกพืชที่หลากหลายนะครับ การย้ายนะครับถิ่นฐานเนี่ยนะครับถามว่าคนในภาคตะวันออกย้ายถิ่นฐานกันเยอะไหมนะครับมันก็มีทั้งย้ายเข้าย้ายออกการย้ายเข้านะครับก็คือย้ายเข้ามาบริเวณที่มีนะครับความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมมีการท่าสร้างท่าเรือน้ำลึกนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Eastern Seaboard นะก็คือท่าเรือน้ำลึกที่ เรือบรรทุกสินค้าที่มีตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับที่บรรทุกทีเนี่ยนะครับเป็นหลายพันตู้เนี่ยนะเขาก็จะขึ้นลงสินค้าต่างๆนะครับก็สร้างเศรษฐกิจคนก็จะหลั่งไหลกันมาแล้วก็มาประกอบอาชีพนะครับมีการตั้งนิคมอุตสาหกรรมนะครับแถวระยองก็มีนะครับ ก็แถวชลบุรีก็มีนะครับแถวฉะเชิงเทราก็มีนะครับก็มีการสร้างโรงงานคนก็จะอพยพมาเพื่อมาทำงานกันหรือบางคนก็นะมาเลือกที่จะ มาตั้งเป็นเกสต์เฮาส์เป็นรีสอร์ทเป็นบังกะโลตามสถานที่ท่องเที่ยวทาง ทางทะเลตามเกาะต่างๆก็ทำให้ดึงดูดให้คนเข้ามานะครับอยู่ ส่วนการย้ายถิ่นเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ตอนบนและทางตะวันตกของภาคเนี่ยมีสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยก็คืออย่างเช่นจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับนะ มันก็ค่อนข้างที่จะนะครับไกลจากทะเลแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความแห้งนะครับมีความแล้งอยู่นะครับก็ทำให้คนส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องอพยพจากถิ่นที่อยู่เนี่ยเพื่อมาอยู่ในเมืองที่ใหญ่กว่านะครับเพื่อทำงานนะครับด้วยเช่นกัน สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับกับวิถีการดำเนินชีวิตเนี่ยคนเราต้องอยู่กับธรรมชาติดังนั้นการสร้างบ้านเรือนก็จะคล้ายกับภาคกลางนะครับเป็นบ้านที่มีใต้ถุนสูงมีหลังคาทรงสูงเพราะว่าเราเป็นเมืองร้อนนะครับนะแต่ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าการสร้างบ้านเรือนมันก็นะมีหลากหลายนะครับแล้วก็บางที่เราก็จะเห็นว่าก็เป็นการไปสร้างนะครับกีดขวางทางน้ำนะครับฝนตกมาก็นะครับเข้าท่วมก็มีนะครับในหลายหรือพื้นที่ก็เป็นนะครับนิยมใช้วัตถุดิบจากทะเลกุ้งหอยปูปลาเนี่ยนะครับนะมาประกอบอาหารก็คล้ายๆกับบ้านเราเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลนะครับเขาก็จะมีของฝากเหมือนกับบ้านเราเลยบ้านเรามีกะปิบ้านเขาก็มีกะปิบ้านเขามีน้ำปลาบ้านเราก็มีน้ำปลามีปลาเค็มนะมีเหมือนกันหมดเลยเพราะอะไรเพราะเรามีวัตถุดิบทางทะเลนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรทำสวนบ้างนะครับ อย่างที่บอกมีสวนผลไม้นะครับมีสวนยางพารานะครับนะก็เป็นการนะครับ ทำอาชีพนะครับตามลักษณะของภูมิประเทศที่มันเอื้ออำนวยนะครับมีน้ำมีฝนนะครับเขาก็ทำอาชีพกัน ประเพณีนะครับนะก็จะเรียกว่าประเพณีวันไหลวันไหลก็คืออะไรก็คือเป็นการเล่นสงกรานต์แต่ว่าเออเขาก็จะ คนอื่นเขาเลิกกันแล้วครับนะสงกรานต์เนี่ยนะครับอย่างเรามีสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะแต่ว่าวันไหลของพัทยานี่อาจจะเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไหลไปนะครับใครที่อยากจะ เอ่อเล่นน้ำต่อไปเล่นที่อื่นจบแล้วก็นะก็ขับรถกันมาก็ยังพอมีที่เล่นนะก็จะเป็นนะครับงานประเพณีนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ้าวดังนั้นในชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับก็พอจะให้เห็นภาพโดยภาพรวมนะครับนะก็น่าจะตอบได้นะครับว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลนะครับอะไรบ้างถ้าไม่รู้ก็ลองเปิดดูในหนังสือหรือไม่ก็ลองดูในนะครับ ในโทรศัพท์ก็ได้หรืออาจจะสอบถามจาก บุคคลทางบ้านก็ได้เผื่อที่จะได้นะ ความรู้มากขึ้นว่ามีสถานที่อะไรบ้างนะครับในชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเรียนในชั่วโมงหน้าในภูมิภาคต่อไปนะครับรักษาสุขภาพ แล้วพบกันครับ